พี่เปาอะไรพี่พี่เปาพี่
ฮะมึงกับกูไม่มึงมากูดีกว่าเฮียเจสมาไอสัตว์มาเอาไหมไอ้เฮียปากดีนะไอสัตว์มากูไหมไอ้เฮีย Joker UF มาปิดหูไปสัตว์เดี๋ยวกูจะดับปากมันดับสกิลปากมันนี่เป็นควายเฮียกระจอกกูเอาสคริปต์ลงสีอ่ะเดี๋ยวกูแรปสเปคคอมใส่มึงเลยไอ้สัตว์
ถ้ามึงเก่งมึงเอาไปบาเดี๋ยวมึงเอาไปบาเดี๋ยวมึงไปเบรกกับเด็กเกอร์เขาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เปาสอนไปเลยเบสอนไปเลย
พี่เปาไม่ไหวมึงหรอกไอ้เหี้ยเขาแพ้ยับเลยวันเนี้ยไอ้เหี้ย
กูตายนะจุกกูด้วย กูตาย
ตายเหี้ยเหลือน
เสียงเคียงเลยเฮีย
เฮ้ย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  โอ้พี่เปาพี่เลิกเล่นเถอะพี่เอ้ย
ต้องพิจารณาแล้ว
เออพี่เปา ถ้าพี่เล่นไม้ผมว่าพอมีหวังอยู่พี่เปา
เขากำลังฝึกอยู่มึงก็อย่าไปนี่เขาดิ
มาดีกว่า
เขากำลังฝึกอยู่ฉลามอ่ะ
อย่าฝืนเลยพี่
ไม่วินเดียว
พี่เปานั้นพี่ต้องลงไปเดิมพัน ทุกตอนบ่ายกับพวกผม อาจารย์พิงค์ยังลงมาเล่นด้วยแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ได้ ไม่มียาแล้วมันกดยาไปได้แล้วครับ
โอ้ยอม
เลือดเหลือ
ปั๊มยาได้ครับปั๊มยาได้ครับพี่ปั๊มยาได้ครับ
ยอม
ยาหมดแล้ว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 
ยาไม่มีเนี่ยก็คือยอมบอกไปเลย
ยาหมดแล้วเนี่ยยาหมดแล้วเมื่อกี้จะปั๊มอยู่ยาหมดแล้ว
ไม่ก็ยอมก็พูดไปเลย
ไม่แต่ผมบวก1,000นะพี่
ตอนไหนอีกอะ
นี่เมื่อกี้พี่มี
ยังไม่นับเลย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 
นับแล้วนับแล้ว
พูดไปเลยพี่พูดไปเลยยอม
แก้เลยพี่เปาแก้ training ก็ได้พี่
นักรบยอมกันได้พี่พูดไป
แก้ training อีกแล้วเหรอหรือกูก็เจอ combo พวกมึงอีกอะ
ไม่พูดไปเลยพี่ยอมเอาตรงพูดไปเลย
combo อะไรพี่
ยอมพี่อะไรล่ะไอ้สัส
ยอมแล้วก็พี่ยาหมดแต่ก็คือยอมนักรบเขาไอ้นี่ผมไม่มียาเหมือนเล่นเลยนะ พี่พูดไปเลยว่ายอมไอ้แจ็คอะ
พี่นี่ตายมาดูไอ้เหี้ยจุกอะ ตายละ เละไอ้เหี้ย
มึงจ้องตาจุกมึงจ้องตาเพื่อนกู
สภาพไม่มีเหี้ยยาจะชุบยาปั๊มก็ไม่มีทุเรศจุกอะ
มันเพื่อนเหี้ยเนี่ย
ไม่หาไอ้เหี้ย
เหี้ยเจมันบอกไอ้เหี้ยเจมึงก็แรงเกินนะไอ้สัตว์มันบอกกูเลิกเล่นนะไอ้เหี้ยเจไอ้สัตว์เหี้ย
แตก จัด
สัตว์
พี่
อะไรครับน้องอะไรครับน้องไม้พี่ก็เสมอกับน้องนะไม้พี่ก็เสมอ
โอ้โหอาจารย์ครับว่า training ว่า
ไม้ก็เสมอนะไม้ก็เสมอนะ
วิละหมื่นแสนหนึ่งอะเอาไหมพี่มา
ไม้ละหมื่นไอ้นี่นะพี่ก็ยังไงก็ได้นะ
พี่ผมบอกเลยผมว่า
โอ้ยเดี๋ยวกูก็เจอมึงพวกมึงตกกันดีกว่ามึงกูแพ้ทางโอ้ยไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ย
กูเปิดกระเป๋าไม่ได้ที่ฉุบกูหมด กูเอาได้ตู้แล้วปะ
สคริปต์กลางวัด แกไม่ชินแน่แกตียูแฟมอย่างเดียวพี่เปา
เธอก็ทิ้งเธอก็ทิ้งเธอก็ทิ้ง
ใช่
เออสคริปต์บอสสคริปต์บอสก็น่าสนใจนะ เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เพิ่งเก็บไป10กว่าตัว
จะเดินมาทุกวันนะ
เอ้ย
ทุกวันนะวัดอะ
กระสุน
เออ
เดี๋ยวมันจะมี
เอาเปล่า
ไฟ
ไปวัดไหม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 
เอาไหมพี่
ไปเลยนะไปเลยนะไปวัดเลยนะ
เซิร์ฟไหนที่มันน้อยอ่ะเอา
เอาไหมจบเลยนะวันสองไง
ไม่รู้อ่ะจะต้องคุยกัน
เซิร์ฟสอง
จะ TS จะ TS จะ TS
เซิร์ฟสองเว
เจอกันนะเอาจริงนะผมได้ไหมผมได้ไหม
โอ้ยเหี้ยเอาดี
แค่แจ็คคน
ได้มาเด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 
โอ้โหพี่เปาสองเลยเหรอพี่ ตึงไปพี่ชาย
บอกนะบอกนะเจอกันใน TS
สะบัดหัวนะ
เจอกันใน TS
เจอ TS เลยไอ้เจ็ดอยากฟรีไมค์กับมึงแค่
เราต้องเข้า training ไหนวะ
Connected. Channel switched.
ไทย
ครับพี่
training ต้องเอาไหนอะ training นี่เหรอวัด training เนี่ยเหรอปกติเนี่ยเหรอ
ก็ได้ใช่ใช่สคริปต์มันกลางสุดอะพี่คนละสคริปต์กับเมืองเรา
เฮียเล่นยากแต่ก็ต้องเล่นอะก็ฝืน
อันนี้เจ็ด
เล่นไม่ได้
เปิดไมค์
พี่เปาทำไรพี่เปาพี่ทำไรพี่เปา
ไปคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เอาดิอะ
ฮะมึงกับกูไหมมึงมากูดีกว่าเหี้ยเจ็ดมาไอ้สัตว์มาเอาไหมไอ้เหี้ยปากดีนะไอ้สัตว์มากูไหมไอ้เหี้ยสัตว์มาดิเหี้ยมาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้เหี้ยมากูเปล่าไอ้เหี้ยเจ็ดไอ้สัตว์ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยคุยมาดิสัตว์ Joker UF มาดิเหี้ยมาดิสัตว์ตีนเหี้ยมาดิ
เจ็ดมึงสู้ไม่ได้
เว้ยไอ้สัตว์จะหยุดดิเหี้ยปิดหูไปคุยปิดหูไปปิดหูไปสัตว์เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยมาดิเอาป่ะหมายป่ะเอาดิได้หมดอะไอ้เหี้ยมาดิ
เซิร์ฟสี่
โอ้
เซิร์ฟสี่นะ
ไอ้สัตว์มาดิเหี้ยมาดิ
เซิร์ฟสี่นะ
เขาจะฟรีไหม
ได้หมดอะไอ้เหี้ยเหี้ยเจี๊ยดอะพี่เลี้ยงไอ้เหี้ยเจี๊ยดก่อนแหละเอาเลี้ยงไอ้เหี้ยเจี๊ยดก่อนเดี๋ยวเหี้ยปากมันไส้มันไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะดับปากมันดับ skill ปากมันไอ้เหี้ยปากนี้นะไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สัตว์ตีควายเหี้ยกระจอกควายเหี้ยควายไอ้สัตว์เหี้ยนะ
เฮียใครวะไอ้เฮียตกใจ
สคริปต์นครนายกอะมาดับ skill ปากเจตตี้ UF อะ
กูเอาสคริปต์ลงสีอ่ะเดี๋ยวกูแลปสเปคคอมใส่มึงเลยไอ้สัตว์
เซิร์ฟสี่อะพี่เซิร์ฟสี่นะพี่
เหี้ยนะฮะ
วัดเซิร์ฟสี่นะพี่
รอก่อนนะมันเซิร์ฟมันเต็มอ่ะมัน700
ไม่เต็มพี่เซิร์ฟสี่พี่
คน
เซิร์ฟสี่เมื่อกี้แกหลุด
พี่
แกหลุดไง
มีอยู่50คนบอกเซิร์ฟเต็ม
พี่เปาพี่
ไหนมันเข้าไงอ่ะแล้วเข้าให้เป็นอ่ะ
ไหนพี่เข้า launcher
ตรงขาวๆข้างบนนะพี่ตรงเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2เซิร์ฟเวอร์3อ่ะ
โฆษณาก็ถี่
เอาแล้วว่ะเพื่อนกูได้เงินแสนกลับบ้านมาจุกเพื่อน
ที่ขาวที่ขาว
ไหนวะวัดอ๋อเซิร์ฟเวอร์4เหรอโอเคโอเคโอเคเซิร์ฟเวอร์4โอเค
พี่เปาแกไม่ไหวเมื่อกี้ตกใจตาตั้งเลย
เฮียเจ๊มาดีสัตว์
ขวัญสี่
อยู่ป่ะเฮียเจ๊อะเฮียไม่ได้ปิดหูไปแล้วเหรอไอสัตว์ปิดหูไม่ดีสัตว์ แล้วเจ๊ปิดหูไม่ดีเฮียควายกระจอกควายเฮียมาดิ เฮียเฮียทำไมเฮียอะไรสัตว์เฮียต้องคุยอะไรสัตว์ฮะถามพี่เป็นคุยอะไรเฮียไอสัตว์ไม่เข้าใจไม่ทำไม่ได้อ่อนเฮียคุย สัตว์กระจอกเฮียไม่ได้สักไปสู้กับกูสักตัวเฮียมาดิมากูเปิดกล้องด่าด้วยเปิดกล้องด่าด้วยมาดิมาดิมาดิเฮียมาดิมาดิกูเฮียอะไรสัตว์มาดิไม้ปะเฮีย โถ่เฮีย
เขาทาพี่เปิดกล้องด่าพี่
มึง
กูได้ยินเสียงจิ้งหรีดอะตอนเนี้ยกูได้ยินเสียงจิ้งหรีดอะตอนนี้ไม่ได้เสียงคุยเลยไอ้สัตว์เฮียเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสก่อนนี่เสียงอยู่ใสสัตว์ ไอ้ไทยกูอยู่กับมึงปะเนี่ย
ก็อยู่พี่ผมก็นั่งข้างพี่เนี่ยหัน
เราเข้าอะไรวะ TPW เหรอ
ใช่
เข้าที่ไหนไปเราไปที่ไหนน้อง
โกดังครับพี่
โกดังสนามบิน
โกดังสนามบิน
เวอร์ไหนเพื่อน เวอร์แรกเลยเหรอ
เบอร์สองก็ได้
เวอร์สองพี่เปา
แล้วเวอร์เปลี่ยนไงเวอร์
TPW เหมือนเดิม
อ่ะล่างสุดพี่เช็คเบอร์
สอนมวยเขาน้อยเพื่อนเจสเดี๋ยวผมสอนมวยเขาหน่อยเพื่อนวันนี้
ตัดไปเพื่อนเขา
เดี๋ยวสอนเชิงเขาหน่อย
เขารู้หน่อยเฮียพี่เปาอ่ะ
เชนเวอร์4ใช่ปะ
ไออยากฟรีไมค์จริงไอเจสเพื่อน
เฮีย
มายังอ่ะพี่รอโดนเลย
กูเข้ามาแล้วไอ้สัตว์ ไหนตัวไหนกันน่ะ ไม่มีใครเลย
ไหนพี่ลองกดพี่ ผมกำลังเข้าไปดูให้
โกดังสนามบินเนี่ย
เวอร์ไหนนะพี่
เวอร์สี่พี่เวอร์สี่นะพี่
เวอร์สองไม่ใช่เหรอแจ็คบอก
เวอร์สองเวอร์สอง
เซิร์ฟ10เซิร์ฟ10เวอร์สอง
เวอร์สองนะเวอร์สองนะเวอร์สอง
เวอร์สองพี่ นี่ไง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  แจ็คอะพี่เสื้อขาวอะ
ได้ได้ได้